เอาหนึ่งหนึ่งเออ พี่ไม้ตลาดแคไปเร็วๆทำรถก่อน
ไปใสมือนี่
ปาดไออาร์ตน่ะสิไปเฮ็ดซอยนะ
มาทำไม
วิ่งตามน้องก่อนน้องไปหาผู้ชาย
ตั้งเอียว
มาคุม
วิ่งตามไม่เท่าไหร่
เฮ้ย สวยจังอะ
อะไร ไป
สวยจังอะ
ไปซื้อน้ำที่บ้านหนูใช่ไหม ตอนไปอะใส่กางเกงวอร์มเสื้อยืดธรรมดา
อ๋อ อันนี้มันไปถอดลอกคราบอยู่บ้านนุ่นเหรอ
ไปเปลี่ยนชุดอยู่บ้านหนู
เจโบ
พี่ก็นึกว่าแต่มันไปเจอ
เจโบบอกว่า
เอ็งใส่เสื้อใครนี่
มันไปเปิดตู้
ไอ้แต่งตัวแบบ
เสื้อไอ้นุ่น
หนู
ชุดไอ้นุ่น
เปิดตู้หนูบอกว่าเฮ้ยนุ่นชุดนี้สวยว่ะ ใส่แล้วก็บอก
อันนี้ชุดอะไรยังไงนี่
โอ้ทำไมไม่มันใส่กางเกงไอ้ลายผ้าถุงมาวันนั้นอ่ะ
ชุดนี้เขาเรียกชุดอะไร ชุดหมีบ่
น่ารักไหม
ไอ้นะชุดหมีบ่
สุดหมี
หนูซื้อมายังไม่
เอากาวนั้นทาก่อน
อุ้ยมันแดงเลยนะ
มึงจะไปจริงๆอ่ะอ้วน
เจ็บไหม
ไม่ ไม่ได้เจ็บมั้ง
ทำก่อนมาทำก่อน
สวยเดตัวเองสูงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยพูด
เหมือนเจ๊วุ้นใส่ไหม
ทำไมเองไม่แต่งหน้า
แต่งอะไร
ก็หนู
ก็บอ
ไปบ้าน
อยู่บ้
กว่ามันจะมาซื้อน้
ดู
าน
ำ
ปกติหน้ามันไม่มันขนาดนี้นะ เอาไปทอดขายได้เลย
ชุดเป๊ะอยู่บ้านเขา
หน้ามันผูกมันไหม
ฮะ
ผูกมันไหม
ปลูกปลูกปลูกอยู่
เจโบขยับมา
ป้าดูรองเท้า
แต่เขาส่งเพิ่งถอยมาใหม่เลยเนี่ย
ขายแต่หนูเที่ยว
ไอ้นุ่นเองจะไปหาผู้ชายที่ไหน
อืม
ฮะ
นี่มาหาเอาผู้บ่าวแถวหนองไม้งามนี่เยอะแยะ
ดราม่า
มีแต่ระดับเสียๆเนาะ
ไม่รู้หรอก เจโบส่งสั่งให้มาคุม
ผู้บ่าวมา มาเลี้ยงข้าวแล้ว
อืม
ในน้ำพี่อะนายบอกว่าซื้อน้ำมาให้อ่ะ
ไหนอะ
เออยายโบอุตส่าห์ถามอย่างคือเอาน้ำอะไรจะฝากสาวนุ่นมา
น้ำอ่ะ เออ นายน้ำมากินนี่
ไหน
เอาเขาไหนว่าเขาจะมา
น้ำเจ้าของ
พานี่กินหน่อยดิเปรี้ยวปากยังไงไม่รู้อะเหมือนแพ้ท้องอะ
ก็คิดดูอ่ะ หนูมาถึงบ้านสิบเอ็ดใช่ไหมหนูอาบน้ำสระผมเป่าผมหนีบผมสิบสองหนูออก
เอาแม่มาด้วยเปล่า
ไม่พอ ไปจับรถพี่นิกคันนี้
บ้าโบ
ลูกค้ามันกับพริก
อ๋อ
พี่เหี่ยวนู่นพี่เหี่ยวบอกแม่ แม่มาด้วยเหรอ
นึกว่าแต่แม่หนูนา
บ้าแม่หนูก็หน้าตาเหมือนหนูนี่แหละ
ตอนแรกใช่ไหมช่างเอียวที่เขาบอกว่าให้ไปถ่ายอยู่
เอ็งทำจมูกมาบ่นา
ถ่ายไอ้งานโควต้าอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
ดังไหม
แม่บอกว่าไปกับใคร
ดัง
หนูบอกว่าไปคนเดียว
อะไรคือดัง
แล้วแม่ก็ว่า
เอารู้ไม่รู้จักดังบอก
ทำไมไม่ชวนพี่ชายไปด้วย
ไม่
ดังก็จมูกไงเหล้าไหมคือเอินดังไง
ช่างเอียวไม่คิดเลยคิดว่าพี่ๆจะ
อ๋อ
ไอ้นาไม่รู้จักดัง
เออคุมเนาะ
หวงเลย
ดัง
ยิ่งบกหักด้วยใช่ไหมยิ่งห่วงกันใหญ่
คิดยังไงทำไมถึงอยากมา
ไม่ได้อยากมา
อุ๊ยพี่
พี่โบให้มาก็เลยวิ่งมาวิ่ง
คืนแรกอะหนูร้องแบบ
พี่โบไม่อยาก
ไอ้โบมว่าไง
หลุดเลย
พี่อยากไปด้วยอ่ะนายไปแทนพี่ไป
คืนแรก จนแบบ มันวางสายไปแล้วนะ
ฮึ
พี่อยากไปด้วย
จนแบบหนูนอนแบบ
แก
นายไปแทนพี่ไป
เหมือนเราร้อนจนแบบเนี้ย
แกไม่ฝากโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเหรอ
มันก็โทร
อืมไม่
โทรโทรโทรพอโทรไปโทร
ฝากมาใครจะสั่งน้ำแกได้ไง
ตัวเองไม่รับ
ขนาดหนูไปสั่งน้ำแกบอกไม่ไม่ทำให้
นุ่นก็บอกว่า ตอนแรกเขาบอกไปละ
คบกันนานไหม
ช้ำใจเพิ่งถ้าถ้าครบรอบก็เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา
ครบรอบปีหนึ่ง สวยๆรวยๆไป
สัมภาษณ์อะไรน้องอีกแล้ว
ไม่รวยแล้ว
เฮ้ย
หมดตังค์แล้วใช่เอียวยืมตังค์หน่อย
สวยและรวยมาก
เออสวยและรวยมากต่อไปนี้
โสดสวย
ดูข้อมือว่ะ
สดสวยรวยโอ้
มันสวยและควายเยอะมาก บอกแค่นี้พอควายในคอกเยอะ
ควายในหัว อุ้ย หัวเขาเหรอ เขาบนหัว
ไม่เขาเป็นหัว อย่าเพิ่งใส่เลยตอนนี้ เอายังควายในคอกอะเยอะมาก
อืม
หลายแสนอยู่บอกงี้
อันนี้เชื่อยุควายในคอก
ใครจะกิใครจะจีบ เอ่อตระกูลมีสกุลนะ มีแต่วัวมีแต่ควาย
จูงแต่ควาย
อะไรนะ หาหาอะไรนะ
หาควายให้ควายเรียน
หา หาฟางไว้รอเลยใช่ไหม
เอ็งสู้แฟนพี่ไม่ได้หรอก
ใช่
จะกลับไปทำนาอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
ใส่ชุดอะไรดอก
ไม่ให้เขามาเลี้ยงควายอยู่บ้านนะ
บ้านนอกจริงนี่
เขามา
แทนที่จะมานี่แต่งชุดสวยทรงสวย
เอาเออก็สวย
ก็นี่แหละชุดสวยนี่
บ้านนอกอะไร
สวย สวยเขาไม่สวยพี่ไง
เขาจะไป เขาจะหนีเที่ยวแล้วเนี่ย
ๆใครนี่เที่ยว
นี่ไง
ไปหาถ่ายรูปไปพวกเอง
ไม่
ถ่ายรูปที่ไหน
หนูมากินข้าวไกลมากเลยนะเนี่ย
กินข้าวแล้วมันก็จะกลับอ่ะ เที่ยว
ใช่กินข้าวแล้วก็กลับ
กินข้าวเสร็จหนูก็กลับ
กลับทำไมเร็วแท้
นายบอกว่ามาบ้านพี่เหียวหนูจะเมาหัวทิ่มเลยเนาะ
ยัง
เดี๋ยว ยัง
โควิดยังไม่ซารอให้ซาก่อนก็ได้รอพระอาทิตย์ก่อน จะมาอยู่บ้านช่างเอียวสักสามวันสามคืน
เอ้านุ่นหัวเราะทำไมอ่ะ
ไอ้นนท์บอกเรียกหนูด้วยนะ
นู่น
กินไม่เป็นก็นั่งเฝ้าไง
ไปทางนู้นอ่ะ แต่เช้าเลย
จะรับเร็วเนี่ย
แปดโมงมาจอดรถหน้าบ้าน
โอ้
แล้วรถเก่งเนาะมันก็เสียงเงียบเนาะ
อืม
พี่ก็บอกว่าเวลามาหาพี่อ่ะไม่ต้องมาเช้าก็ได้
อืม
สองโมงสามโมงเช้ามาถึงบ้านพี่แล้วอ่ะ
เปิดประตูมาเสร็จเห็นเข้ามาเต็งเลงเต็งเลงเอา มายังไงวะ ได้ขับรถพ่วงแล้ว
ไปต่อไปแล้วพี่ก็นุ่น
ไปขับอยู่ไหนมา
ขับอยู่ในบ้านนั่นแหละ
นุ่นคลิปเราเด้ลูกเล็ก
แม่งคลิปขึ้นอย่างเร็วอ่ะ
อิ่มแล้วอ่ะ กินไม่หมดด้วย
แกใส่อะไรวะ ใส่ต้นหอมมั้งมันไม่กินอ่ะ
อะไร
ชื่อที่ไหนนี่นา
ซื้อได้
ชื่อข้าวอะ
ร้านยายแต้ว
เดลิเวอรี่
เขาใส่กล่องน่าน่ากินเลย
หนูห่อมาจากบ้าน ทำมา
อืมใส่กล่องแบบนี้อะมันน่ากินกว่ากล่องโฟมอีกนะ
อืม
แต่มันแพง
เอาไปประกอบรถให้หน่อยดิ
โอ้ทำมันเป็นหรอก เดี๋ยวสอบเดี๋ยวก็บอกว่าให้หยิบอันนี้ใส่อันนี้ไง
เร็วๆ
ไปใส่ชุดนี้แหละไป
ไป ลองทำท่าด้วยดิ
เพื่อนช่างมันไม่ใช่ชุดเรา
เออ ไปเร็วๆ
ไม่นะไม่นะอย่าเสียงดังสิ ตกใจง่ายนะ ไม่ชอบคนเสียงดัง
เฮ้อ
วิจริง เวลาบางทีพี่เหี่ยวตะโกนใส่จนเออ อะไรอย่างเงี้ยแบบเราตกใจนะ
ตกใจแต่อย่าใจหายนะนี่
หายไปนานแล้วบอกไปสิ
เออ
มีน้ำกินไหม น้ำเจ้าของอยู่ไหน
ใจหายอ่ะ หายไปนานแล้ว ยังไม่กลับมาเลยตอนเนี้ย
น้ำของแมลงมันมันเข้า
นุ่นก็น้ำมาเองมากินเลยดิมันเป่าแล้ว
น้ำไอ้เก๋
เดี๋ยวจะ อันนี้น้ำใครนี่
น้ำพี่อา
พี่เหี่ยวน้ำเปล่าเนี่ย
น้ำมันกินแล้วเพชร
ในตู้เย็นไปเอาเดินไปเอาได้ไหม
ในตู้เย็นไปเอา
เออกินนี่ก่อนนะ
นี่ขี้เกียจก็กินไปโควิด
อืมน้ำแล้วเฮ้ย
น้ำบนรถเราไง
ทำไมแกมาเก็บไว้อย่างเงี้ย
น้ำบนรถน่ะ บ้านนั้นน้ำพี่เอี่ยว
หลับแล้วมามาเช้ามาปลุกแต่เช้าพูดเลยตอนนี้จะนอนแล้วลูกพี่อย่าแกล้ง
ตัวเองได้มาจากไหนวะ เหี่ยวน้ำเย็นใน
ตีมันจะขาด
ในรถเราอ่ะ
อืมนอนเถอะลาหลับตาพอสิกอม
พี่
คันบ่นอนสิเก็บเปตอกลับตอนไหนนี่
ปักมันนะ
รองใส่รองเท้าขาวอ่ะไอ้นาเอ็งเดินไปมันจะเหมือนขาลอยอะ
เสร็จแล้ว
ถ้าขาลอยเลยใส่ผ้าขาวไว้ขาขาวนี่เพื่อนอะไรนี่
เปื้อนเอ็งนั่งตรงนั้นแหละ ใครมาเปิดเพลงอีกไปแล้วสำหรับคลิปนี้
โอ้ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวทำงานก่อนดีกว่า ไป เจ้าของน่ะไปไกลๆเลย